ทำเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือแอป Audio Evolution EP 1 ติดตั้งแอปทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ นี่ผมเตรียมซื้อนี่มาเลยนะครับ บัตรเติม Google Play Store เพื่อที่จะซื้อแอปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะซื้อแอปให้ดูด้วยว่าซื้อยังไงสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ซื้อให้ดูเลย ลงทุนไหมล่ะ เลขตัวเลขแล้วก็ตัวภาษาอังกฤษปนกันไปนะครับ ซึ่งใครจะของผมไปใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเติมเงินผมลงคลิปไปเนี่ยคือมันใช้ไปแล้วล่ะ ทุกคนเอาไปใช้ไม่ได้ คุณคนก็ต้องไปซื้อเอาใหม่เนาะ พอเราได้เลขตรงนี้เดี๋ยวเราเลขตรงนี้ไปใส่ในแอปนะครับ กดซื้อ เพิ่ม beat นะครับเข้ามาได้นะครับ ก็เนี่ย import song music database เราก็สามารถเพิ่ม beat ต่างๆ ในเครื่องนะครับ ก็กดเพิ่ม beat เข้าไปได้ Track option duplicate track ได้แล้วนะครับ ไม่อั้นเลยทีนี้นะครับ โอ้จูนคีย์ได้ด้วยเลยนะครับ ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น EP 1 นะครับ เกี่ยวกับการใช้แอป Audio Evolution ในการทำเพลงและ cover เพลงนะครับ ก็สวัสดีน้องๆ FC หลายๆ คนนะครับที่ติดตามเกี่ยวกับการทำเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือหรือว่า cover เพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลงเอง cover เพลงทำเพลงอะไรต่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Audio Evolution นะครับเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ว่าใช้ได้ดีมากนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำกัน จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าในช่องของThawornwadee creator เนี่ยได้ทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ Audio Evolution เนี่ยแล้วทีนี้ทางบริษัท Audio Evolution นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชั่นใหม่นะครับจากเวอร์ชัน4 กลายเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนๆที่ทำไว้เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายๆ คนเข้ามาดูแล้วทีนี้เอามันเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะวิธีการใส่เอฟเฟกต์มันก็ต่างไปนะครับ มันมีการแบบปรับรูปแบบของการใส่เอฟเฟกต์อะไรใหม่ทั้งหมดเลยหน้าตามันก็เลยไม่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิป EP 1 ขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คือจะเริ่มทำสอนเกี่ยวกับคำสั่งการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับ Audio Evolution นะครับ การทำเพลง cover เพลงต่างๆ ก็เลยตั้งใจว่าจะทำใหม่ทั้งหมดนะครับ EP นี้ก็เลยเป็น EP 1 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปดูก่อนใน Play Store นะครับ แบบถูกต้องเลยนะครับ ไปที่ Google Play Store นะครับ ปลอดภัยไร้กังวลไม่มีไวรัสแน่นอนนะครับ เข้าไปพิมพ์ค้นหาว่า Audio Evolution นะ มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวที่เขียนว่า Try out เห็นไหมครับ ตัวนี้ เห็นไหม ตรงมุมโลโก้มันจะเขียนว่า Try out ตัวนี้คือตัวทดลอง กับตัวนี้ Audio Evolution Mobile Studio นะ ตัวนี้ 320 บาท อันนี้คือตัวที่ซื้อนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Audio Evolution เนี่ยมันมีอยู่ 2 ตัว คือตัวฟรีกับตัวซื้อ ซึ่งแน่นอนละตัวฟรีมันก็ต้องมีข้อจำกัดนะครับ ถ้าตัวฟรีใช้ได้เหมือนตัวเสียเงิน เขาก็จะทำตัวเสียเงินมาทำไมนะ ก็คือมันก็จะปลดล็อกอะไรหลายอย่างที่เราต้องการ อย่างเช่น เดี๋ยวติดตั้งตัวฟรีเข้าไปก่อน หลายๆคนอาจจะต้องเริ่มจากการใช้ตัวฟรีดูก่อนนะครับ ผมต้องขอแนะนำอย่างนี้ว่า ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเจ้าของแอปเขานะ เพราะว่าผมก็ซื้อเขาใช้เหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ให้ผมใช้ฟรีหรอก แต่ว่าแอปฟรีเนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือ เห็นหลายๆคนบอกกันก็คือมัน mix down นะครับ ก็คือเอาเพลงออกไปใช้เนี่ยได้แค่ 45 วินาที แล้วก็เวลาอัดเพลงอะไรเนี่ยมันอัดไปได้แค่ 2 นาทีนะครับ แล้วก็เรื่องของการใส่เอฟเฟกต์บางตัวก็มีติดนะครับ ใส่ได้ไม่ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ Copy Track ไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะครับ มีหลายๆตัวที่มันติด ก็คือก็ของฟรีนะ มันอยากให้เราทดลองใช้นะครับ แต่ว่าเรื่องของการใส่เสียง Echo ใส่ Reverb อะไรเงี้ย การปรับแต่งเสียงอะไรเงี้ย มันก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนลอง ที่ยังไม่เคยใช้นะ ต้องขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยใช้จริงๆ ให้ทำการ ติดตั้งตัวทดลอง แล้วก็ลองโหลดดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ สามารถ ใช้งานได้แล้วแบบถูกใจกับแอปไหมนะครับ ลองฟังเสียงอะไรดูก่อนว่า โทรศัพท์เรามันสามารถใช้ได้ไหม แล้วก็มันอืดมันสะดุดอะไรเงี้ย มัน delay มันหน่วงอะไรไหมนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วมันไม่ดีไม่พอใจก็ไม่ควรที่จะซื้อนะครับ ต้องขอแนะนำกันตรงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าติดตั้งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าตัวทดลองมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ EP 1เนี่ยบอกเลยว่ามันจะต้องยาวนิดนึงนะครับ ผมจะ แนะนำเกี่ยวกับการ ซื้อด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเตรียมซื้อนี่มาเลยนะครับ บัตรเติม Google Play Store เพื่อที่จะซื้อแอปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะซื้อแอปให้ดูด้วยว่าซื้อยังไงสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ซื้อให้ดูเลย ลงทุนไหมล่ะ นะ ใครอยากสนับสนุนนะครับ ช่วยมากัน donate กันมาทาง True Money Wallet ได้นะ ทำคลิปนี้ โอเค ติดตั้ง Audio Evolution ตัวทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใช้กันดู นะครับ เขาบอกว่าตัวเวอร์ชันทดลองเนี่ย สามารถโหลดโปรเจกต์ได้แค่3 track นะครับ ไม่เกิน3 track สมมติว่าเราจะอัดกีตาร์เบสกลองแล้วก็ทำอย่างอื่นน่ะ มากเกินกว่า3 track ไม่ได้นะครับ แล้วก็ mix down ได้ที่ 45 วินาที แล้วก็บันทึกหรือว่า playback ได้แค่ 2 นาทีนะครับ แล้วก็แอป จะทำงานอ๋อแอปจะ หยุดทำงานหลังจาก 20 นาที ทุกครั้งที่ 20 นาทีเนี่ยแอปมันจะ refresh มันจะเด้งออกนะครับทำไป 20 นาทีแล้วแอปมันจะเด้งออกต้องระวังด้วยนะครับ ตัวทดลองนะแล้วก็แอปจะหยุดการทำงาน หลังจากออกจากหน้าจอหมายถึงว่าถ้าเราไปทำงานอื่นเนี่ยแล้วเรากลับเข้ามาเนี่ยแอปมันจะหยุดทำงานเลยนะ ในตัวทดลองนะเขาบอกว่าถ้าต้องการจะปลดล็อกพวกนี้ ให้เราซื้อเวอร์ชั่นเต็มใน Google Play Store เพิ่ม beat นะครับเข้ามาได้นะครับ ก็เนี่ย import song music database เราก็สามารถเพิ่ม beat ต่างๆในเครื่องนะครับ ก็กดเพิ่ม beat เข้าไปได้ กลองนี่บวก MIDI Instrument นะครับ ก็เป็นพวกเครื่องดนตรีต่างๆ นะครับ เบสกีตาร์นะครับ เดี๋ยวจะทำ EP 2 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆนะครับ สอนเกี่ยวกับ Audio Evolution เวอร์ชันใหม่เนี่ยทำอีกหลาย EP เลยทีเดียวบอก น่าจะสักประมาณ 20 กว่า EP ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่ม Drum Pattern Track ใส่กลอง เราก็สามารถใส่จังหวะกลองอะไรต่างๆ ไปได้ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับเวอร์ชั่นเก่า แต่ว่าตรงเอฟเฟกต์นี่นะ ตรงนี่มันจะมีแค่ช่องเดียว เราสามารถ ใส่เอฟเฟกต์ อ่านก่อน มันบอกว่าสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ถึง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว เนี่ยเอฟเฟกต์อะใส่ได้เยอะมากนะครับ หน้าตาของการใส่เอฟเฟกต์มันจะใส่แบบนี้นะครับ เนี่ยเรียงกันมาเลยใส่เอฟเฟกต์ตัวไหนก่อนหน้าหลังอะไรได้หมดนะครับ ซึ่งวิธีการใส่เอฟเฟกต์เนี่ยเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงนะฮะ โอเค ตัวเวอร์ชันทดลองก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ต้องบอกให้ก่อนว่าเนี่ยคือเวลาอัดเพลงเนี่ย มันจะอัดได้แค่ 2 นาทีก็คือแค่ตรงนี้ แล้วก็มันไม่สามารถจะ duplicate track ได้นะ เวลาเราจะ copy track ก็คือทำให้ track มันซ้อนกันขึ้นมานะ copy copy มาหลาย ๆ อัน มันจะบอกว่า not available in demo version นะครับ ก็คือไม่สามารถ copy track ได้ในเวอร์ชัน demo นั่นเอง ซึ่ง ผมคิดว่าถ้ามันไม่สามารถ copy track ได้เนี่ย การที่เราจะ เพิ่มเสียงร้อง หรือว่าจะทำ เอฟเฟกต์อื่น ๆ เนี่ย มันยากมาก ผมก็เลยคิดว่าควรที่จะต้องซื้อนะครับ โอเค จบการรีวิวของ เวอร์ชัน demo เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกัน ออกจากแอปนะ เดี๋ยวผมจะออกจากแอปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่ต้องเสียเงิน ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า320 บาทนะครับ เมื่อก่อนนี้มันจะแค่250 บาทเองนะครับ ตัวที่มันเป็นเวอร์ชันเก่านะ ตอนนี้ราคามันปรับขึ้นเป็น320 ในเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ เขาบอกว่าให้เครดิตเพลย์20 บาทสำหรับแอปหรือเกมแพ็กเกจภายในแอปนะครับหมดอายุวันที่ 26 เดือน 8อ๋อสำหรับใครที่จะต้องการซื้อนะครับ เราจะมีเครดิตให้ 20 บาทด้วยนะครับ จะได้รับรางวัลเมื่อชำระเงิน โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะซื้อแหละนะครับ ก็ดูรีวิวนะครับ ใครๆก็บอกว่าเวอร์ชั่นเก่าดีกว่าเยอะนะครับ โฆษณาเต็มเลยนะครับ อัปเดตใหม่คืองงมาก ปรับแต่งเสียงยากจริงๆ มันไม่ได้ยากนะครับ เพียงแค่บางทีเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไง เดี๋ยวผมนี่แหละจะเป็นคนแนะนำทุกคนเองนะครับ เรามาซื้อกันเลยดีกว่านะครับ ไปซื้อตัวนี้มาก่อนนะ ที่ 7-Eleven นะครับ ผมไปซื้อมาที่ 7 นะครับ มันจะมีขายอยู่ที่ 300 บาท 500 บาท 1,000 และ 2,000 นะครับ ก็ตอนนี้ผมซื้อมา 300 บาทนะ สำหรับใครที่ มีเงินอยากจะซื้อ 500 ก็ได้นะครับ เผื่อว่าเอาไว้เติมเกมอื่นๆก็ได้ และหลายคนอาจจะเคยใช้นะตัวเนี้ย เวลาเราไปซื้อมาเนี่ย เราก็ต้องแกะแล้วก็ขูด เอาเลข นี่ แกะออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆบัตรเติมเงินน่ะ เดี๋ยวเราจะขูดมันออกนะครับ ค่อยๆขูดนะ จะมีทั้งเลข ภาษา เลขตัวเลขแล้วก็ตัวภาษาอังกฤษปนกันไปนะครับ ซึ่งใครจะของผมไปใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันใช้ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเติมเงิน ผมลงคลิปไปเนี่ยคือมันใช้ไปแล้วล่ะ ทุกคนเอาไปใช้ไม่ได้ คุณคนก็ต้องไปซื้อเอาใหม่เนาะ ขูดเลขตรงนี้มาเนี่ย พอเราได้เลขตรงนี้เดี๋ยวเราเลขตรงนี้ไปใส่ในแอป เราก็กดซื้อ แล้วเราก็กดเลือกตรงนี้นะครับ วิธีการจ่ายเงิน 300 บาท เราก็กด การจ่ายเงิน เราก็มาเลือกที่แลกรหัสตรงนี้นะครับ กดแลกรหัสตรงนี้ แล้วเราก็ป้อนรหัสไป ป้อนรหัส นะครับ เราก็ใส่รหัสไป ผมก็ใส่6 Z เขาบอกว่าการแตะแลกหมายความว่าคุณยอมรับในข้อกำหนดนะครับ ผมก็จะกดแลกไปเลยนะครับ เขาบอกยืนยันบัญชีคุณกำลังจะเพิ่ม300ไปยัง อีเมลนี้นะครับ ผมก็จะกดยืนยันไป นี่คือรางวัลนะครับผมก็จะกดตกลง ทีนี้เรามียอดคงเหลือในเขาบอกว่าทีนี้เราจะมียอดคงเหลือใน Google Pay 300 บาทนะครับซึ่งมันพอดีกับแอปพอดีเลยนะครับเขาให้รางวัลมา20 บาทนะครับก็คือซื้อแค่300นะครับไม่เหลือผมก็จะกดซื้อแล้วนะ300 บาทนะครับกดซื้อ ทีนี้ เราต้องใส่รหัสผ่าน เรา ต้องใส่รหัสผ่าน โอเคเราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับแล้วกดยืนยัน แล้วก็ตรวจสอบทุกครั้งนะครับกดตกลง มันก็จะทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เราเรียบร้อยนะครับ48 เมกอันนี้ต้องรอนิดนึงนะครับเราติดตั้ง Audio Evolution เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถขอคืนเงินได้นะตรงเนี้ย แต่ลองใช้ดูก่อนเปิด นะฮะอนุญาตให้ Audio Mobile ไหมอนุญาตเดี๋ยวต้องอนุญาต เราก็สามารถปลดล็อกทุกๆอย่างได้แล้วนะครับสามารถ ใช้เอฟเฟกต์ต่างๆได้ เดี๋ยวโหลดเพลงก่อน นี่ Copy Track ได้ไหมลองดูนี่ Track Option Duplicate Track ได้แล้วนะครับไม่อั้นเลยทีนี้นะครับ ลบแท็กก็ Track Option Remove Hello test 1 2 3 4 5ได้โปรดมองกันฮะ โอเคถือว่าอัดเสียงได้ปกตินะครับสามารถ Copy Track ได้เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์ นี่สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เลือกเอฟเฟกต์ได้นะครับ ต่างๆนะครับ เลื่อนดูได้นะครับเอฟเฟกต์ตัวที่ต้องซื้อมันจะมีรูปเหรียญเหรียญเหรียญแบบนี้ เดี๋ยวถ้ามีตังค์แล้วเดี๋ยวจะซื้อ Auto-Tune มาสอนนะครับ ส่วนอื่นมันก็ใช้ได้ปกตินะครับจะเป็น chorus delay distortion นะครับ reverb เนี่ยพวกเนี้ย โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Audio Evolution สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการติดตั้งแอป แล้วก็ซื้อแอปตัวจริงด้วย Google Play Store นะครับวิธีการซื้อก็ไม่ยากนะครับ ใครมีปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกติดตามทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creator ด้วยครับ เดี๋ยวจะทำ EP 2 3 4 5 6 7 8 9 ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมาเริ่มทำเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวกันนะครับ สอนการใช้งานและเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนฮะ พบกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ